จันลันอยู่พี่น้อง นี่มายามกุ้งก่อน กุ้งสิหมานบ่ ยังคือแล่นสวดๆ โอ้ คือปลาสลิด งาม ถืกปลาค่อใหญ่ บ่ถืกตัวนี้ ถืกแต่ปลาสลิด ยังจันกันนะซั่นนะ คือลั่นอยู่ สิหมานปลาค่อใหญ่บ่ โอ้ มีแต่ปลาสลิดอันนี้ก็ได้ โอ้ย หมานแต่ปลาสลิดพี่น้องมื้อนี้ นี่เนี่ยนะ หมานปลาค่อใหญ่เลยเช้านี้ เช้านี้หมานแต่ปลาสลิดพี่น้อง